ผมมีความเชื่ออยู่เสมอนะครับว่าไม่ว่าของชิ้นไหนก็ตามแต่นะครับ มันจะมีเจ้าของของมันอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่มุมใดของโลกก็ตาม ของสิ่งนั้นก็จะตามหาคุณจนเจอนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจมีดเดินป่า Hiking Night นะครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่รักในการสะสมมีดเป็นงานอดิเรกนะครับ วันนี้ผมมีมีดโคลัมเบียนะฮะเป็นโคลัมเบียใบเงินทั้งหมดเลยนะครับ ผมเกือบ40 เล่มนะฮะ40 กว่าเล่มเลยแหละ เอามาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูสีหน้าค่าตากันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะซื้อขายกันท่านผู้ชม ผมอยากจะให้คุณเนี่ยนะฮะสละเวลาอันมีค่าในการฟังผมสักนิดนึงนะครับ ผมถือว่าผมอธิบายทีเดียวจบตรงนี้เลยนะครับ กะว่าถ้าเกิดคุณมาอุดหนุนผมหรือว่าอะไรเงี้ย เราจะได้เข้าใจกันนะครับผมจะไม่พูดอะไรให้มันมากความนะครับ ก็คือมีดเหล่านี้นะครับ ผมมันเป็นงานมีดโคลัมเบียที่ผมได้มาจาก ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขาสะสมมีดนะฮะ ผมไปขอเข้ามาบอกว่าผมอยากจะขายมีดในช่อง YouTube นี้ ให้มีความหลากหลายแบ่งผมหน่อยได้ไหมนะด้วยความเอ็นดูเขาก็แบ่งมาให้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ มีดเหล่านี้นะครับ เป็นมีดสะสมของพี่เขา เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ใหม่แกะกล่อง แต่ผมการันตีว่าทุกเล่มไม่มีการใช้งานหนักครับ ไม่มีการเอาไปฟันไม้หนัก สภาพสมบูรณ์แบบ 100% ครับ ถ้าเกิดว่ามีจุดไหนที่เป็นจุดต้องติ เดี๋ยวผมจะบอกให้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะผมขอคนที่รับได้จริง ๆนะครับ ขอคนที่รับได้จริง ๆ ใครที่รับไม่ได้ท่านผู้ชมก็ดูเพื่อความบันเทิงไปแล้วกันนะครับ ถือว่าได้เห็นหน้าตามีดหลาย ๆ แบบ ส่วนใครที่รับได้ผมยินดีให้บริการนะครับ เพราะว่ามีดบางเล่มเนี่ย เท่าที่ผมขายมีดมาสักระยะหนึ่งนะครับ มันเป็นเล่มที่หายาก บางทีมาตั้งแต่เมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยจนถึงตอนนี้ผมยังไม่เจอมีดเล่มนั้นเข้ามาที่ร้านเลยสักเล่มนะครับ ผมอ่ะไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตเซตกล้องไว้ที่มุมนี้แล้วกันนะครับ จะได้ง่ายๆนะฮะแล้วเวลาท่านผู้ชมดูเนี่ยจะได้ชัดๆนะฮะ แน่นอนครับเหมือนเดิมใครที่สนใจอยากจะอุดหนุนผมนะฮะท่านผู้ชมสามารถที่จะ อุดหนุนผมได้นะ ตรงคำอธิบายด้านล่างจะมี เบอร์โทร มี Line แล้วก็มี แหล่งติดต่อผมนะฮะ แล้วคุณก็โทรมาบอกผมว่าต้องการมีด สมมติว่าคุณต้องการเล่มนี้นะครับ นี่คือกอไก่1นะครับ นี่คือรหัสสั่งมีดของผมนะ ในร้านผมถ้าคุณโทรมาเนี่ยคุณไม่ต้องบอกรหัสมีดตัวโคลัมเบียนะครับ ให้คุณบอกว่ากอไก่1เนี่ยผมก็รู้เรื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ อย่างที่เอามานะครับ ผมเห็นเยอะแบบนี้เนี่ย ผมได้แค่อย่างละเล่มเท่านั้น ใครไวกว่าเอาไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่มีตังค์ <laughs> บอกกันตามตรงเลยว่าผมไม่มีตังค์ที่จะรับมาเยอะๆนะฮะอ่ะโอเคไม่พูดมากแล้วครับ เดี๋ยวจะเสียเวลา ทุกเล่มนะครับ ซองมีครบทั้งหมดนะครับ เป็นซองผ้าแบบนี้นะครับ ผมเป็นซองผ้าไนลอนแบบนี้นะฮะ โอเคนะซองคือมีให้ทุกเล่มนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องถามผมนะผมจะรันทีเดียวผมจะไม่พูดถึงซองเพราะว่ามันเยอะคลิปวิดีโอนี้เป็นชั่วโมงก็คือชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่กันยาวเลยครับเริ่มกันที่โคลัมเบียตัวแรกครับผมนะฮะความยาวเนี่ยอยู่ที่ 31-32 เซนติเมตรครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ230 กว่ากรัมสันหนา 4 มิลลิเมตรครับสำหรับตัวนี้ฮะ ดูด้ามครับนี่คืองานโคลัมเบียที่ด้ามมีความเหมือนงูมากเลยนะ <laughs> เหมือนกับงูเลย นะฮะแต่ว่ามันเป็นวัสดุที่เขาออกแบบมาเพื่อให้การใช้งานของมีดเนี่ยนะครับผมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะ มีหมุด2ตัวบริเวณนี้ครับมีหมุด2ตัวนะฮะแล้วก็ใบมีด เปิดคมนะฮะ 100% นะครับผมเป็นโคลัมเบียนะฮะท่านผู้ชมดูสัญลักษณ์เนี่ยฮะ นะฮะ ดูครับ สัญลักษณ์จะแตกต่างกันออกไปเพราะนี่คือรุ่นที่หายาก ผมเปิดตัวด้วยรุ่นที่หายากก่อนเลยนะแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ ในนี้แทบจะไม่เห็นแล้วนะเล่มเนี้ย มีตำหนิอยู่นิดนึงก็คือจะเป็น รอยนะตรงด้าม ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับผมแต่ว่าของจริงเนี่ยมันดูไม่น่าเกลียดนะก่อนที่จะส่งให้ท่านผู้ชมไปเนี่ยผมจะเก็บงานโดยการทาน้ำยาเคลือบทั้งเล่มนะฮะมันก็จะมีความ ใหม่ขึ้นเข้าไปอีกนะครับผม ทุกเล่มในวันนี้ราคาเท่ากันนะครับคือ290 บาทครับมีค่าจัดส่งนะแบบเก็บเงินปลายทางก็80 บาทแบบโอนเงินก็50 บาทนะครับผมนะนี่ผมต้องบอกให้ชัดๆก่อนนะ ต้องขอคนที่รับได้จริงๆนะครับผมนะถึงจะเอาไปครอบครองเพราะว่านี่คือรุ่นที่หายากแล้วแทบจะไม่เห็นในการผลิตแล้วนะครับโอเคครับ เล่มที่2เล่ม3 4 5ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะไปให้ไวขึ้นนะครับผมถ้าใครสนใจเล่มนี้ก็รหัสกไก่1นะครับ ต่อมาครับมาดู กไก่2กันบ้างเป็นด้ามไม้แดงนะครับผม ดึงออกมาเป็นลักษณะนี้ ตรงด้านบนเนี่ยเป็นรอยหยักจริงๆนะครับนี่คือรอยหยักจริงๆนะเป็นโคลัมเบียมาพร้อมกับรหัส SA50 นะครับแต่ถ้าเกิดสั่งซื้อผมไม่ต้องบอกรหัส SA50 นะ <laughs> ผมจำไม่ได้ทุกรหัสหรอกครับเพราะมันเยอะเกินนะด้ามจับมีความเป็นจีนผสมกับเหมือนน้ำพุนะครับตรงนี้ เหมือนมีความเป็นน้ำพุด้ามจับเป็นไม้กัด2สีนะครับผมมีหมุด2ตัวตรงสันท้ายตรงนี้เป็นรอยขรุขระจริงๆนะฮะ แล้วส่งสันท้ายกันกระแทกตรงนี้ครับท่านผู้ชมลองดูครับสวยมาก ลายสวยจริงๆนะตัวนี้ เนี่ย คือมันไม่ใช่งานที่จะหา ได้ง่ายๆแล้วนะครับ เพ <clears throat> ราะว่าถ้าไม่เก็บสะสมแต่สมัยก่อนเนี่ยนะฮะโคลัมเบียเขาผลิตมาเรื่อยๆออกแบบใหม่มาเรื่อยๆนะฮะ พอมันนานเข้านานเข้ารุ่นเก่าๆเขาก็เลิกผลิตนะครับผมนะฮะกไก่2นะครับตัวนี้ ความยาวเท่ากันเลยครับมาตรฐานก็คือเกือบ31ถึง32เซนติเมตรนะครับมาดูตัวกอไก่3กันบ้างครับ งานตัวนี้เนี่ยมันเป็นรหัส G33 ที่ออกมาให้เห็นหน้าเห็นตาบ่อยเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนตัวอื่นตรงที่ ตรงด้ามตรงนี้นะครับจะมีลวดลายเป็นลายไม้ขวางแบบนี้ครับ แล้วตรงนี้จะเป็นเหมือนลายไม้ที่ถูกเผาไฟ มีความโดดเด่นไปอีกแบบนะครับผมเนี่ยนะฮะ สันท้ายมันจะไม่มนเลย ท่านผู้ชมอาจจะเห็นในกล้องชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นสไตล์ที่ยุค 90 นะครับมาพร้อมกับโลโก้โคลัมเบียนะครับตาสุนัขจิ้งจอกแบบเป็น ภาษาเขียนแบบนี้ครับ สวยนะเนี่ยมีแต่เล่มสวยๆนะครับ เล่มไหนขายไม่ออกผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าผมเองก็ต้องการเก็บไว้เหมือนกันเพราะมันคือรหัสที่หายากแล้ว แค่เฉพาะในคลิปนี้นะครับคลิปไหนที่ผมได้มาจากใครผมจะบอกกันตามตรงก่อนนะฮะท่านผู้ชมก่อนซื้อจะได้รับได้อันไหนเล่มใหม่แกะกล่องก็คือใหม่แกะกล่องนะครับ โอเค ต่อมาครับรหัสกอไก่4ครับ อันนี้ทรงคล้ายๆกันแต่ว่าด้ามเนี่ยนะครับ มันจะมีความเพียวกว่านะฮะ รหัส G33 เหมือนกันเลยครับแต่ว่าลวดลายตรงนี้ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้มันเหมือนกันเป๊ะๆได้แต่ละเล่มนะครับ แล้วแต่ชอบว่าใครชอบทรงไหนนะครับผมชอบ G3 ก็ชอบกอไก่3ก็เอากอไก่3นะครับนี่คือกอไก่4นะครับ ผมลงรายละเอียดมากไม่ได้นะเดี๋ยวผมขายวันนี้ลงแบบคร่าวๆไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเหลือน้อยๆเนี่ยผมจะได้ลงรายละเอียดให้ว่าแต่ละตัวมีประวัติยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับต่อกอไก่5ครับ ตัวนี้ฮะ ผมจะบอกแค่ลวดลายแล้วกันนะไปด้วยความรวดเร็วครับ ลวดลายเนี่ยเป็นทรงโบราณครับมีดอกไม้เถาวัลย์ พันอยู่ด้านล่างนะครับผม fitting แบบนี้ครับ สันท้ายเป็นรูป ต้นไม้เถาวัลย์แบบนี้ครับ ลายไม้สวยมากมีตรงมือเนี่ยมี มือสัมผัสแบบนี้ครับ รหัสกอไก่5นะครับไปกันไวๆเลยนะฮะ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบการอธิบายหรอก มาอย่างเดียวขอให้เห็นของอย่างเดียวนะฮะ <laughs> กอไก่6ครับด้ามไม้2สีอีกแล้วครับทรงโบราณอีกแล้วฮะ นี่คือโคลัมเบียทรงโบราณที่ผมไม่เคยเห็นมานานแล้วนะ เนี่ยครับสันท้ายร้อยเชือกได้ครับเป็นไม้สลับสีแบบนี้ครับ มีหมุดอยู่3ตัวเนื่องจากว่าไม้มันถูกทำด้วย3ชิ้นแบบนี้ฮะ ลายไม้สลับสีครับ อันนี้กอไก่6นะครับ ต่อไปครับกอไก่7ครับ ใบกัดลายกันบ้าง กอไก่7ครับงานโคลัมเบียครับใบกัดลายแบบนี้ฮะ ดีไซน์นี้อาจจะมีให้เห็นบ่อยนะฮะอาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวหายากเท่าไหร่กับ SA75 นะครับผมใครสนใจก็สั่งที่กอไก่7เลยนะฮะ อ่ะดูลายแล้วก็สั่งกันเลยแล้วกันนะ <laughs> กอไก่8มันเยอะมันเยอะมันเยอะจริงวันนี้ผมไปช้าไม่ได้ กอไก่8ครับงานไม้ดำ สีออกดำๆนะครับผมแต่ไม่ถึงกับดำเข้มนะฮะ มีกระบังมือที่ เป็นตัวป้องกันไม่ให้มือไปโดน มีดนะครับผมแล้วก็ลวดลายเนี่ยเป็น ลายคล้ายๆหญ้านะฮะเถาวัลย์ ตัวนี้กอไก่8นะครับ ต่อมาครับ กอไก่9อันนี้คือ rare item นี่ครับ G53 คุณว่า จะไม่ให้ผมไปขอคนสะสมได้ยังไงเพราะนี่คือรหัสที่ค่อนข้างหายากครับ แต่ว่ามีตำหนิตรงมือเนี่ยนะครับผมจะมีรอยขีดนิดนึงนะครับ มีรอยขีดนิดนึง คุณได้ไปก็ต้องไปทำความสะอาดกันนิดนึงนะฮะแต่ว่าผมจะเก็บงานให้ก่อนแหละแต่ได้ไปว่าไปเช็ดนิดนึงก็ดูเงาสวยขึ้นมาแล้วครับ fitting ด้านท้ายเป็นแบบนี้ฮะ กระบังมือนะฮะกระบังมือถ้าเกิดว่าเป็นกลมๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสวยกว่านี้นะ เป็นไม้2สีครับ G9 ครับเอ้ยไม่ G9 รหัสกอไก่9ครับ กอไก่10ครับ เป็นงานหายากผมเปิดด้วยงานหายากก่อนเลยนะ เพราะนี่คือ item ที่ คุณถ้าคุณไปรอหาแหล่งผลิตอะ ไม่รู้ว่ามันจะมาให้เมื่อไหร่นะครับนี่ รหัส G45A ครับ โอ้โห ไม่ขายซะดีบ่ <laughs> เก็บไว้เองดีไหมเนี่ย กอไก่10นะครับตัวนี้ ต่อไปครับงาน กอไก่11ครับตัวนี้ด้ามมีความดิบมาก มีความเป็น dark dark หน่อยนะครับ กอไก่11ฮะ ผมบอกคุณสมบัติไว้คร่าวๆแล้วนะครับคือตอนต้นคุณชอบอันไหนคุณก็ไปดูอันนั้นเลยฮะ มันใกล้เคียงกันหมดครับสันหนา4มิลลิเมตรนะครับนี่ ผมให้ดูชัดเจนนะคุณอาจจะเห็น ร่องรอยอะไรก็ตามแต่นะครับเดี๋ยวผมจะเคลือบน้ำยาไปให้นะพยายามจะส่งไปให้มันใหม่ที่สุดเท่าที่จะใหม่ได้อะนะ นี่ครับ ถูกใจเล่มไหนก็จัดนะฮะ ต่อไปครับเป็นรหัส G12 G12 กับ G13 หยิบมาคู่กันเนี่ยไม่ใช่อะไรครับมัน เป็นตัวที่ถ้าได้ควรจะได้ไปแพ็คคู่เดี๋ยวผมแกะดู G12 ก็กอไก่12ก่อนนะเฮ้ยผมเป็นอะไรติดกับคำว่า G เนี่ย <laughs> กอไก่12นะครับ ดูครับ ทรงนี้เหมือนทรงมีดเหน็บนะครับแต่มาอยู่ในรูปลักษณ์ของโคลัมเบีย ด้ามจับแบบนี้ เนี่ยนะครับอันนี้คือกอไก่12นะครับ สวยนะทรงสวย ต่อมากอไก่13อันนี้หน้าตาเอาเรื่องฮะ หน้าตาเอาเรื่อง ทรงเหมือนจระเข้เลยฮะ เหมือนจระเข้เลยครับตัวนี้กอไก่13ต่อไปครับ กอไก่14กอไก่15และกอไก่16ครับ ตัวนี้แรงบันดาลใจนะมาจากสมัย ยุโรปในยุคกลางนะครับผมส่วนใหญ่เวลาเขามี คนรวยๆคนมีอำนาจเนี่ยเขาจะมักจะเอาอัญมณีเนี่ยไปใส่ในอุปกรณ์เครื่องใช้นะฮะและนี่ก็เช่นกันครับ กอไก่14นะครับตัวข้างล่างนะฮะ ตัวกลางนี่คือกอไก่15ครับ อีกตัวกอไก่16มันเป็นเซตนะเนี้ยใครได้ไปเนี่ยผมคิดว่า คุณควรจะเก็บไป3เล่มเลยครับ มันสวยมากตัวนี้จะบางกว่าตัวอื่นนะครับสันหนาอยู่ที่4มิลลิเมตรเหมือนกันนะแต่ว่าความบางของด้ามจับเนี่ย นะฮะมัน ค่อนข้างที่จะ บางกว่านะครับผมถ้าจะเก็บควรเก็บทั้ง3เล่มนี้นะครับ กอไก่14กอไก่14นะฮะกอไก่15และกอไก่16นะครับผม โอเคไปต่อครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะฮะ เยอะเยอะเยอะของมันเยอะ กอไก่17ครับ เซตอัญมณีฮะอันนี้ กอไก่17ครับนี่ ดีไซน์ก็ สำหรับผมนะตัวนี้อาจจะไม่ถูกใจผมสักเท่าไหร่ แต่มันเป็นด้ามไม้ดำครับ มาพร้อมกับตรงกลางเป็นงานเรซิน สีที่มีความเป็นแอสแตกนะฮะ กอไก่18อันนี้ก็เป็น งานอัญมณียุคใหม่หน่อยนะครับหลังๆจะเห็นกอไก่18เนี่ยออกมาโลดแล่นให้เราได้เชยชมกันค่อนข้างเยอะนะฮะ ด้ามเป็นไม้ดำครับผมแล้วก็ รหัส G61 ครับ รหัส G เนี่ยเป็นรหัสที่โดยส่วนตัวนะผมจะชอบรหัส G ที่สุดละ ใบมีดใหญ่ แล้วก็มีน้ำหนักดีครับ แถมราคาแพงกว่าตัวอื่นด้วย ต่อไปครับ19กับ20อันนี้เป็นทรงเดียวกันลักษณะเป็นลายกระหนก เปิดตัว19ก่อนครับ มีลายกระหนกครับแบบนี้ อันนี้ก็เป็นลายกระหนกในยุคใหม่แล้วนะรหัส G41 เนี่ยนะครับ เป็นลายกระหนกในยุคใหม่ที่หลังๆเนี่ยเราก็เห็นบ่อยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตัว กอไก่20ตัวนี้ฮะ กอไก่20ตัวนี้เป็นลายกระหนกที่ ผมรู้สึกว่า มันเป็นยุคใหม่ที่น่าสนใจนะ มันดูมีความชิวๆครับมีดอกไม้มีริมทะเลแบบนี้ฮะ รหัส G ทั้ง2ตัวเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ19นะฮะตัวนี้กอไก่19แล้วกอไก่20เวลาสั่งก็บอกกอไก่ด้วยนะฮะ ไม่งั้นผมจะไปเอามีดจากคลิปอื่นมาให้ แล้วก็กอไก่21นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะเข้าธีมเดียวกับเซตเมื่อกี้ใครได้ไปเนี่ยผมว่านะ19 20 21ท่านผู้ชมควรจะเก็บไปทีเดียว3เล่มครับ เพราะนี่คือรหัส G56 ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งฮะ คุณดูความด้ามครับ นี่ นะฮะ โอ้โหทำไมตัวนี้มันสวยจังวะเนี่ย คือตั้งแต่ดูมาตั้งแต่เล่มที่1ถึงเล่มที่21นะครับ ผมประทับใจตัวนี้สุด ต่อไปครับ22ฮะ งานโบราณกันบ้างดีกว่า กอไก่22ครับงานโบราณฮะ นี่ เรียบเรียบหรูๆครับ จะว่าหรูก็ไม่หรูนะ <laughs> แต่มันเป็นงานเรียบๆจริงๆนะครับด้ามไม้เนี่ยนี่คือเป็นเทคโนโลยีน่าจะเป็นในสมัยก่อนนะฮะลักษณะสัมผัสนี่เนื้อไม้เหมือนไม้แท้มากเลยครับเนี่ย นะ อาจจะเป็นเทคโนโลยีในสมัยก่อนนะฮะนี่ โอเคนะฮะ วันที่ท่านผู้ชมโทรมาหาผมเนี่ยเวลาสั่งของนะครับผมจะบอกให้ว่าเล่มไหน มีอะไรตรงไหนบ้างนะเพิ่มเติมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะฮะ รหัส G23 กับ G24 ครับงานเรซินเขากวางฮะ ตัวนี้ล่าสุดเพิ่งเข้ามา เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วครับ นี่นะฮะ กระบังมือสีทองครับ แบบนี้ กับเบอร์24ครับกอไก่24ครับ กระบังมือทองแบบนี้ มีร่องเลือดด้วยฮะ ชึบ โอเคนะครับ23กับ24นะใครจะเอาเล่มไหนบอกได้เลยนะ อ่ะงานโบราณครับไม้แดงกันบ้าง เบอร์25กับเบอร์26ครับ กอไก่25ครับ ด้ามไม้แดง2สีครับเนี่ยแหมถ้าเกิดเป็นสีเนี้ยผมว่าจะสวยมากเลยนะ แต่นั้นเป็นไม้แดงด้านล่างอีกนะฮะแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมมีความเป็นโบราณนะฮะ ตรงนี้ ฟันฉลามตรงนี้ไม่ได้เป็นฟันฉลามแบบ 100% นะฮะเขาทำให้เป็นทรงฟันฉลามแต่ด้านบนเนี่ยมันไม่ได้เป็นร่อง มันเป็นมีดแบบยาวตลอดแนวแบบนี้นะครับผมแต่ว่า มันก็ดูดีไซน์ มีอายุนิดนึงนะฮะ กอไก่25กอไก่26ครับ ถ้าด้ามสีเนี้ยมันจะเป็นกระบังมือทองที่มีความเป็นโบราณหน่อยฮะ นี่ ด้ามตรงนะครับด้ามตรง มีความเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะฮะ G36 คือนี่มีดในยุคแรกๆเลย <laughs> รหัส G ในยุคแรกเนี่ยนะ ตัวนี้หายากแล้ว G36 นะฮะ เป็นรหัส G ที่เก่ามาก เบอร์25นะครับกับเบอร์26ครับไปต่อ27 28ครับ อ่ะดูฮะ มาดูงานใบมีดที่เป็นแบบว่า กัดกันวันนี้ก่อนนะฮะมันเป็นลายกัดลงไปในเนื้อเหล็กเลยนะครับในเนื้อสแตนเลสนะฮะ มันเป็นสแตนเลส 440C นะครับ ใครจะซื้ออะไรยังไงก็ให้ พิจารณาให้ดีๆครับอ่ะดูตัวนี้ นี่นะฮะ ชัดๆเลยฮะ กับตัวที่2ครับนี่ตัวที่28ครับกอไก่28นะ แบบนี้ฮะ ทรงตัว28จะโฉบเฉี่ยวกว่านั้นเนี่ย แต่ไซส์ของมีดเนี่ยเท่ากันเลยครับ ไปไวๆเลยนะครับ ต่อมาครับเป็นตัว29กับ30บ้าง ต้องเปิดเป็นคู่ไม่งั้นเราโหคลิปยาวเป็นชั่วโมงแน่เลยฮะ29กับ30บ้างนี่ อ่ะ เหมือนจะเป็นรหัสเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย SA42 เหมือนกันเลยฮะ 29กับ30เหมือนกันนะ เหมือนกันเลย แต่ว่าแล้วแต่ใครชอบว่าด้ามชอบไม้แบบไหนนะฮะ มันเป็นลายไม้เหมือนกันแต่ว่าด้ามด้วยครับ ด้ามไม่เหมือนกันนะแต่เป็นรหัสเดียวกันครับ SA42 ฮะ นี่นะแต่ก็ลวดลายไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะฮะ ไม่สามารถสร้างแบบเดียวกันเหมือนกันเป๊ะๆได้ทั้งสองเล่มนะครับ ไม่เหมือนนะครับนี่นะแต่เป็นรหัสเดียวกันแต่ว่าลวดลายมันจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ใครชอบลายแบบไหนนะ อันนี้เป็น make เขาเรียกว่าเป็น made in USA นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ made in USA ฮะ อันนี้อะไรเนี่ย China หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะฮะอ่ะเบอร์29ครับ และนี่เบอร์30ครับ made in USA 31กับ32กันบ้าง อ่ะ ตัวนี้มาเห็นหน้าเห็นตาบ่อยนะ31กับ32เนี่ยเข้ามาที่ร้านเราบ่อยฮะ หลายคนอาจจะไม่ว้าวก็ได้ เนี่ยนะฮะ หลายคนอาจจะไม่ว้าวก็ได้เพราะมันมาบ่อย มาให้เห็นบ่อยนะฮะนี่นะดีไซน์ชัดๆหน่อยอ่ะ ชัดๆหน่อยท่านผู้ชมจะได้ตัดสินใจถูกนะฮะ ถ้ารีวิวไปต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าเร็วไปต้องขอโทษด้วย เพราะมันเยอะจริงๆครับ อ่ะโอเคฮะ31 32 33 34กันบ้างมาดูตัวพี่เบิ้มกันหน่อยฮะ33เนี่ยมันจะมีความเป็น เนี่ย มีความ dark มีความดิบหน่อยครับเป็นรหัส G นะ G55 รหัส G55 เนี่ยตัวนี้ก็ ผมไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ในคนที่เขาสะสมไปแล้วนี่คือ G43A ครับ โหดูมีบารมีมาก สำหรับเจ้าตัวนี้ฮะ ใครจะสั่งตามรหัสเนี่ยนะครับที่ผมเขียนไว้นะกไก่33กไก่34เนี่ยนะ ท่านผู้ชมดูตามนั้นนะฮะ โอเคไปต่อ แล้วก็ รหัสนี้35กับ36ครับ เปิด35ก่อน แบบนี้ครับ36ก็ ไปกันแบบเร็วๆนะใครที่ดูไม่ทันไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะทำคลิปแยกให้ อันนี้คลิปรวมไปก่อนเผื่อใครชอบเล่มไหนก็อันนั้นนะฮะ รหัส G51 กับ G47 นะครับผมนี่คือรหัส G ในตำนานอีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่หลายคนตามหาแล้วก็ไม่มีแล้ว โอเคนะครับ35 36นะฮะ และ 37 กับ 38 บ้าง 2 ตัวสุดท้ายของวันนี้นะฮะ 37 ครับ จริงๆผมอยากจะพูดให้มันเยอะๆนะฮะแต่ว่ามันเยอะเกินไป เดี๋ยวมันจะนาน เนี่ยครับ ชอบความสวยตัวไหนเราใส่กันที่ตัวนั้นฮะ37 กับ 38 ฮะ อย่าลืมบอกกอไก่ไว้เลยนะฮะ โอเค ทีนี้ ท่านผู้ชมบอกว่าอ้าวไหนบอกว่ามี40แบบ ไหนบอกว่ามี40แบบใช่ไหม มันมีอีกครับมีอีกแต่ มันติดจองไปแล้ว3เล่มเนี้ยแต่เล่มอื่นน่ะไม่ต้องห่วงครับ เล่มอื่นยังไม่ติดจองอันนี้ครับ3แบบตัวนี้ติดจองไปแล้วผมไม่โชว์แล้วนะ เดี๋ยวโชว์ไปก็ช้ำใจนะฮะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ นะท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากจะอุดหนุนนะฮะท่านผู้ชมฮะผมบอกแล้วว่าขอคนที่รับได้นะ ริ้วรอยต่างๆเห็นที่มีดเมื่อกี้เลยที่ผมวางให้ดูแล้วนะฮะ ใครที่ไม่พร้อมใครที่รู้สึกว่าฉันรับไม่ได้ท่านผู้ชมก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ ติดต่อผมได้ที่ เบอร์โทรแล้วก็ Line แอดแล้วก็ Facebook ด้านล่างนะครับผมขอบคุณครับ